ริ้วรอยต้องฉีดโบใช่ไหมคะ คือกลัวเข็มมาก แต่ช่วงทำใจเนี่ยพี่หมอก็ไปหาอะไรมาช่วยให้นะ เป็นซีรั่มตัวนี้ครับ CLYN Anti Wrinkle Serum นางไม่ใช่โบท็อกแบบทานะครับ อันนั้นไม่มีอยู่จริงในโลกนะเขาทำมาหลอก แต่เขาใส่ตัว Acetyl Octapeptide ทรี ครับ หรือที่ในวงการสกินแคร์เนี่ยเขาชอบเรียกกันว่า SNAP แปด อันนี้มีอยู่จริงครับไม่หลอกฤทธิ์ของเขาคือไปยับยั้งสารสื่อประสาทส่วนปลายทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆเนี่ยมันค่อยๆ คลายตัวครับ ออกฤทธิ์คล้ายโบท็อกเลย แต่ไม่รุนแรงเท่า ก็จะช่วยลด fine line ต่างๆครับ แล้วเขาก็เสริมด้วย Palmitoyl Tripeptide ห้า นี่ช่วยลดริ้วรอยเหมือนกัน แต่คนละกลไกนะครับ คือกระตุ้นให้ผิวเราสร้างคอลลาเจนมากขึ้น ส่วนริ้วรอยที่เกิดจากความแห้งเนี่ย เขาก็จะมี eight Dimension Hyaluronic Acid เป็นซูเปอร์ไฮยาลูรอนนะครับ ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็มี Niacinamide ด้วย ช่วยปรับอารมณ์ผิว ยับยั้งการขนส่งเม็ดสี ก็ช่วยลดฝ้าลดกระลดรอยสิวรอยแดงได้ครับ นะ ใครที่มีริ้วรอยแต่กลัวเข็มช่วงทำใจก็ใช้ตัวนี้แก้ขัดไปก่อนได้นะครับ